เริ่มต้นแล้วในวันนี้สำหรับการรื้อถอนรีสอร์ท 19 แห่งบนภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเข้าปฏิบัติการก็มีผู้ประกอบการบางรายพยายามโต้แย้งโดยอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ นำเครื่องจักรเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบนภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.วันนี้เป็นวันแรกของการรื้อถอนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ติดประกาศและแจ้งให้ผู้ประกอบการรับทราบแล้วแต่มีรีสอร์ทที่ยังไม่ยอมรื้อถอน 16 แห่งจึงระดมกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจและอาสาสมัคร 650 นายเข้าไปรื้อถอน ช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างผู้ประกอบการบางคนพยายามโต้แย้งโดยอ้างว่าไม่รับความเป็นธรรมพร้อมถามหาความรับผิดชอบหากทรัพย์สินเสียหาย
ครับ เดี๋ยวผมขอเอกสารด้วยนะครับ อันนี้อยู่หมู่8แต่ย้ายไปอยู่หมู่6ครับ เป็นกำนันซึ่งโดนคดีพร้อมผมครับ แล้วย้ายไปโดนย้ายไปอยู่หมู่6ผมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ การสำรวจการเดินเรื่องไปใครเป็นคนตรวจสอบ
อธิบดีกรมป่าไม้ยืนยันว่าเหตุผลเรื่องกรอบเวลาไม่สามารถใช้อ้างได้พร้อมย้ำว่าเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่
บริเวณนี้เป็นบริเวณซึ่งจำเป็นจะต้องถูกให้มีการออกจากพื้นที่
ครับ
นะครับ ทุกท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในฐานะท่านที่มีเจ้าของหรือทุกท่านเนี่ยผมเองเนี่ยเข้ามาที่ภูทับเบิกเนี่ยถ้านับถอยหลังไปเนี่ยมาที่บริเวณแห่งนี้11 เดือนที่แล้ว
ครับผม
ในครั้งนั้นเราก็มีการแจ้งเตือนแล้วว่าบริเวณใดบ้างที่จะต้องรื้อถอนออก คือจะบอกว่าเพิ่ง 30 วันเนี่ยโอเค ตามตัวหนังสืออาจจะใช่ แต่เป็นที่รู้กันนะครับว่าบริเวณใดบ้างที่ไม่ถูกอยู่ในข่ายที่จะอยู่ได้ เราได้มีการประกาศไปแล้วว่าบุคคลซึ่งจะอยู่บริเวณภูทับเบิกเนี่ยต้องเป็นไปตามเงื่อนไข
การรื้อถอนคาดว่าจะใช้เวลา 5 วันและผู้ประกอบการต้องเสียค่าดำเนินการจากการประเมินก็คาดว่ามีค่าใช้จ่ายกว่า 1 ล้านบาท รีสอร์ททั้ง 19 แห่งกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ 4 หมู่บ้านของตำบลวังบานและตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเป้าหมายของคสช.ในการจัดการปัญหาที่ดินภูทับเบิก ภูทับเบิกมีพื้นที่กว่า 13,000 ไร่ประกอบด้วยบ้านนาสะอุ้ง 74 ครัวเรือนบ้านทับเบิก 284 ครัวเรือนบ้านทับเบิกใหม่ 258 ครัวเรือนและบ้านดอยน้ำเพียงดิน 163 ครัวเรือนครับ